ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลกับบ่าวน้ำนะคะก็จะพากันมาทำอ่าแกงอ่อมเครื่องในไก่นะคะเดี๋ยวเราจะพากันมาดูเลยนะคะว่าวิธีการทำเขาทำกันยังไงเนาะสูตรอีสานแบบแซ่บๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในไก่นะคะที่หลังจากที่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราต้องล้างใส่เกลือด้วยนะคะเพราะว่ากันไม่ให้มันคาวเนาะหลังจากที่เราล้างใส่เกลือรอบแรกนะคะก็ให้ล้างน้ำสะอาดไปอีกสองรอบนะคะ ขั้นต่อไปนะคะเปิ้ลก็จะใส่พริกนะคะพริกจินดาแดงแล้วก็หอมแดงนะคะลงไปโขลกนะคะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะถ้าใครชอบเผ็ดนะคะก็สามารถเอาอ่าเวลาที่เรา แกงอ่อมนะคะเราก็เอาพริกบ้านนะคะใส่ไปอีกทีถ้าใครชอบเผ็ดนะคะทีนี้เราก็โขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ่านี่นะคะเราก็โขลกจนเสร็จเรียบร้อยนะคะพริกแล้วก็อ่าหอมแดงเนาะถ้าใครมีตะไคร้นะคะให้ใส่ตะไคร้ลงไปด้วยได้เลยนะคะแต่ว่ารอบนี้เนาะเปิ้ลไม่มีตะไคร้นะคะก็เอาวัตถุดิบเท่าที่มีแต่ว่าถ้าเรามีตะไคร้นะคะมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะคะแต่ว่าสูตรของเปิ้ลนะคะเปิ้ลจะไม่ใส่กระเทียมเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าใส่กระเทียมลงไปในแกงอ่อมรู้สึกว่าแบบรสชาติมันจะเป็นแบบ จืดๆนะคะจืดๆจางๆเหมือนเหมือนมันกระเทียมมันเอาไปตัดรสชาตินะคะอ่าก็ให้เราใส่ไปสามอย่างหลักๆนะคะถ้ามีตะไคร้ก็คือใส่ใส่หั่นตะไคร้ลงไปโขลกพร้อมกันกับพริกแล้วก็หอมแดงนะคะมาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยเอาไปใส่ ปรุงนะคะเป็นแกงอ่อมของเรา อ่าเสร็จจากเครื่องแกงนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นผักนะคะแล้วก็หั่นเครื่องในนะคะอ่าผักที่เราขาดไม่ได้ตัวหลักก็คือผักชีนะคะผักชีลาวนะคะอ่าตัวนี้ก็คือแล้วก็ต้นหอมนะคะแล้วก็ผักกาดขาวผักกาดขาวหรือว่าผักกาดห่อนะคะภาษาอีสานเรียกว่าผักกาดห่อเพราะว่าตัวนี้บ่าวน้ำชอบกินนะคะเปิ้ลก็เลยจะเน้นๆให้เลยนะคะแต่ถ้าใครนะคะชอบมะเขือเอามะเขือใส่ด้วยเลยก็ได้นะคะใส่แกงอ่อมอร่อยเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันเลยนะคะ
นี่นะคะ หั่นง่ายๆเลยก็คือเอามาซอย กันแบบนี้เนาะ เน้นผักหน่อยนะคะเพื่อสุขภาพ
อ่า ทีนี้ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาเกลือเหยาะๆลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ประมาณ อ่า หนึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ ต้องทำให้น้ำเดือดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ นำปลาร้านะคะ ลงไปเลย หนึ่งทัพพีนะคะ พอใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำให้น้ำเดือดอีก สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะนำ เครื่อง เครื่องที่เราจะใช้อ่อมนะคะ นำลงไป ถ้าใครชอบแบบอยากจะเคี้ยวแบบพริกไปด้วยนะ ชอบเผ็ดๆนะ เราก็ใส่แบบพริกบ้านก็ได้นะคะ พริกบ้านหรือว่าเป็นพริกอ่าขี้หนูลงไปทั้งเม็ดเลยก็ได้นะ แบบเวลาแบบคนแบบ คนอีสานนะเขาชอบกินเนาะ เผ็ดๆหน่อยอ่ะ กินกับข้าวเหนียวแล้วก็แบบมีอ่าพริก พริกขี้หนูอ่ะกินกับด้วยนะคะ คนอีสานเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นพริกหล่อนะคะ เวลาแบบใส่ ใส่แกง ใส่อ่อมอะไรอย่างเงี้ย พอน้ำเดือดนะคะ กับน้ำแกงเนาะ ให้เราใส่นี่เลยนะคะ เครื่องใน ตัวหลักของเรานะคะ สูตรเด็ดตัวหลักของเราเลย เริ่มหอมแล้วนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปคนบ่อยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราคนบ่อยอะ มันจะทำให้เนี่ยตับตัวนี้นะคะ มัน มันแบบ แตกออกเนาะ มันจะเละอะ เราต้องแบบปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาแบบสุกเนาะ พอสุกแล้วอ่ะ ตับมันแบบมันมันจะแข็งตัว ถ้ามันโดนความร้อนนะคะ มันถึงจะไม่แตก คือตอนนี้เนี่ยคือมันยังอ่อนอยู่ เราต้องปล่อยให้มันสุกแบบนี้ไปก่อนเลยนะคะ กลิ่นหอมโชยเลยนะคะ ถ้าใส่แบบผักชีลาวเนี่ย โอ้โห ผักชีแบบนี้นะ ยิ่งตัวเด็ดเลยหอมเลยอะ เหยาะไปลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่น น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอเครื่องในสุกได้ที่นะคะ ก็ให้เราปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ อ่า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ พอเราใส่ไปนะคะ ให้เรานำผักกาดขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย ภาษาอีสานว่าผักกาดหอนะคะ ใส่ไปทีละเล็กทีละน้อยก่อนนะคะ ผักค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอาแบบจุใจเลยอ่ะ อ่ากำลังสุกได้ที่เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราแบบใส่น้ำตามลงไปอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมันเริ่มน้อยเนาะ เราก็ต้องใส่เพิ่มอ่ะ ผักกำลังสุกเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผักหอมลงไปเลยนะคะ ต้นหอมอ่ะ เน้นๆเลย สีสันน่ารับประทานเลยนะคะทีนี้ ว้าว เททีเดียวเลย เราเน้นผักนะคะ เพื่อสุขภาพนะ ชอบกินผักนะ แต่ว่าเวลาแบบมันโดนความร้อนอ่ะ มันก็ยุบไปแป๊บเดียวนะคะ พอใส่ไปแล้วเนาะ เราก็ให้เอาฝานะ ปิดไว้ มันจะได้แบบยุบตัวลงเร็วนะคะ อ่า ผักยุบแล้วนะคะ สีสันกำลังน่ากิน กล้องไม่โฟกัส ถ้าเราชิมแล้วนะคะ มัน มันไม่ค่อยนัวเนาะ เราก็ให้ใส่น้ำปลาตามลงไป ใส่นิดนึงนะคะ ว้าว เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมเครื่องในของเรานะคะ เห็นไหม หน้าตาน่าทานไหมคะ นะคะ สูตรนี้นะคะ วิธีง่ายนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถนำไปทำได้เลยนะคะ อันนี้ผักเน้นๆเลยนะคะ สูตรนี้ ถ้าใครชอบผักน้อยก็ลดปริมาณผักลงได้นะคะ ว้าว อืม สุดยอดเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวเนี่ย อร่อยสุดๆเลยนะคะ